วันที่ 18 พฤษภาคมช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกาที่สำนักงานกกต.ศูนย์ราชการนายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเดินทางมายื่นคำร้องขอให้ไต่สวนตรวจสอบนายชัชชาติสิทธิพันธ์กรณีทำป้ายหาเสียงเป็นผ้าไวนิลซึ่งแผ่นป้ายดังกล่าวนะคะมีการจัดทำแพทเทิร์นเป็นลายบางๆไว้นำไปตัดเย็บตามรอยปะไว้เสร็จสรรพเพื่อให้ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถนำไปหมุนเวียนใช้ได้โดยการตัดเย็บนะคะก็จะเป็นในรูปแบบกระเป๋าหรือเป็นผ้ากันเปื้อนไว้ใช้ต่อเนื่องกันได้ซึ่งแม้ว่าจะพยายามสื่อว่าจะนำแผ่นป้ายกลับมาเย็บมาใช้กันเองในทีมหาเสียงก็ตามแต่ถ้าว่าป้ายหาเสียงมีจำนวน380ป้ายทีมหาเสียงก็มี380คนหรืออย่างไรดังนั้นหลังจากที่การเลือกตั้งผ่านไปแล้วกกต.จะต้องไปตรวจสอบให้ตรงกับจุดนี้ที่มันเกิดประเด็นขึ้นแผ่นป้ายดังกล่าวอาจจะเป็นการฝ่าฝืนระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช 2563 ข้อ 18 เนื่องจากไม่ระบุชื่อตัวชื่อสกุลของผู้ว่าจ้างแต่กลับไประบุชมรมกรุงเทพน่าอยู่กว่าเดิมมาเป็นผู้ว่าจ้างแทนซึ่งไม่เป็นไปตามกฎหมายตรวจสอบไม่ได้ว่าชมรมดังกล่าวมีตัวตนจริงหรือไม่ข้อความดังกล่าวเป็นตัวอักษรที่เล็กมากและเบลอไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ชัดแต่อย่างไรก็ตามก็อาจจะเข้าข่ายเป็นการกระทำเพื่อการจูงใจให้ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้ตนเองด้วยวิธีการจัดทำให้เสนอให้สัญญาว่าจะให้หรือจัดเตรียมเพื่อจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดอันอาจจะคำนวณเป็นเงินได้อันเข้าข่ายการฝ่าฝืนมาตรา 65 วงเล็บ 1 แห่งพรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช 2562 ซึ่งถ้ากกต.วินิจฉัยว่าเข้าข่ายก็อาจจะมีความผิดตามมาตรา 126 ของกฎหมายดังกล่าวต้องระวังโทษจำคุก 1-10 ปีหรือปรับ 20,000 ถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและศาลก็จะสั่งให้เพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนดก็คือ 20 ปีนั่นเอง